น้องเป็ดอินดี้ตอน ตกท่ออันตราย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย พอวันไหนท้องฟ้าแจ่มใส น้องเป็ดอินดี้เป็นต้องออกไปเล่นนอกบ้านกับเพื่อนๆทุกวัน อย่างวันนี้อากาศดีมาก ตอนกินข้าวเที่ยง น้องเป็ดก็เลยบอกคุณแม่ว่า หลังกินข้าวเที่ยงจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆที่สวนสาธารณะ น้องเป็ดอยากไปเล่นกับเพื่อนแม่ไม่ว่าหรอกนะ แต่ต้องกลับบ้านให้ตรงเวลา อย่ากลับมืดค่ำ ระวังรถกับคนแปลกหน้าด้วย ค่ะ รู้แล้วค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี้แม่ได้ยินจากเพื่อนบ้านอะว่าลูกของเขาตกท่อแถวบ้าน ท่อมันเป็นตะแกรงก็เลยขูดขาของเด็กคนนั้น จนกลายเป็นแผลเลือดออกต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล โชคดีที่ขาไม่หักก็เลยกลับมารักษาตัวที่บ้านได้ แต่ก็โดนฉีดยากันบาดทะยักไปหนึ่งเข็ม น้องเป็ดจะไปเล่นที่ไหนก็ต้องเดินระวังท่อด้วยนะจ๊ะ จะเดินไปไหนมาไหนก็มองทางด้วย พยายามเดินเลี่ยงพวกท่อระบายน้ำกับฝาท่อไว้ รู้แล้วค่ะ น้องเป็ดไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดย้ำบ่อยๆก็ได้ ก็เวลาแม่สอน น้องเป็ดไม่ค่อยยอมฟังนี่ แม่ก็ต้องบอกหลายๆครั้งจะได้จำ น้องเป็ดอิ่มแล้ว จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปสายเพื่อนๆจะบ่นเอา น้องเป็ดรีบซิ่งออกจากบ้านทันทีที่กินข้าวเสร็จ ทำให้คุณแม่ได้แต่ส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ เพราะรู้ว่าน้องเป็ดไม่ได้จริงจังกับคำเตือนเมื่อครู่เลย น้องเป็ดรีบวิ่งไปสวนสาธารณะ ลืมคำเตือนของคุณแม่ไปทันที นอกจากนี้ระหว่างที่วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ก็ยังเหยียบท่อระบายน้ำไปหลายครั้งโดยไม่ระวัง พอนึกขึ้นได้ก็คิดแค่ว่า เหยียบฝาท่อแค่นี้เองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คุณแม่คิดมากเกินไปแล้ว หลังจากนั้นหลายวัน น้องเป็ดก็นัดเพื่อนๆไปเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้านเหมือนเคย คราวนี้ตั้งใจจะเล่นโยนบอลกัน น้องเป็ดก็เลยเอาลูกบอลไปด้วย เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งน้องเป็ดโยนลูกบอลแรงเกินไป เลยกระเด็นข้ามหัวเพื่อน ออกนอกสวนสาธารณะไปเลย อ้าย ออกไปนอกสวนซะแล้วอ่ะ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวน้องเป็ดไปเก็บให้เอง น้องเป็ดอาสาแล้วก็วิ่งไปเก็บลูกบอล เนื่องจากในใจจดจ่อกับการเก็บลูกบอล ก็เลยไม่ทันได้มองเท้า ไม่เห็นว่ามีขอบท่อชำรุดอยู่ตรงหน้า เท้าของน้องเป็ดก็เลยล่วงลงไปในขอบท่อ น้องเป็ดร้องโอยด้วยความเจ็บปวด พอเห็นขาตัวเองมีแผลถลอกเลือดออกซิบๆ บวกกับความเจ็บแสบก็เลยร้องไห้เสียงดัง โอ๊ยเจ็บเจ็บ <laughs> น้องน้องเป็ดไม่เป็นอะไรนะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยาหยีจะไปบอกคุณแม่ของน้องเป็ดให้ เพื่อนๆคนอื่นก็เข้ามารุมล้อมด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ได้แต่ปลอบน้องเป็ดให้หยุดร้องไห้ ไม่นานนัก ยาหยีก็พาคุณแม่มาหาน้องเป็ด น้องเป็ดเป็นยังไงบ้าง ไหนขอแม่ดูแผลหน่อยสิ คุณแม่ดูแผลของน้องเป็ด และพบว่าไม่เป็นอะไรมาก ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เฮ้ย โล่งอกไปทีแผลไม่ใหญ่มาก ไม่เป็นไรหรอกจ้า หยุดร้องไห้นะ เดี๋ยวแม่จะพาไปทำแผล น้องเป็ดบอกลาเพื่อนๆ จับมือคุณแม่เดินกระย่องกระแย่งกลับบ้าน เมื่อกลับมาที่บ้าน คุณแม่ก็ล้างแผล ทายา แล้วเอาพลาสเตอร์แปะแผลให้น้องเป็ด แผลเล็กๆแบบนี้สักสองสามวันก็หายแล้วจ้า แม่บอกแล้วไงให้ระวังพวกท่อระบายน้ำกับฝาท่อ เป็นไงล่ะไม่ยอมฟังแม่ เลยต้องเจ็บตัวแบบนี้ น้องเป็ดรู้แล้วค่ะ นี่ยังดีนะที่น้องเป็ดเป็นแค่แผลตื้นๆ วันก่อนแม่ได้ยินข่าว ว่าคุณป้าคนหนึ่งตกท่อบนฟุตบาทในเวลาหัวค่ำ เนื่องจากฝาท่อตรงนั้นหายไปก็เลยตกท่อ เนื้อตัวเลอะน้ำคลำดำปิดปีไปทั้งตัวเลย ขึ้นจากท่อเองก็ไม่ได้ โชคดีที่วันนั้นเดินไปกับญาติ จึงไปหาคนเอาบันไดมาช่วยให้ขึ้นจากท่อได้ แม้จะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แต่ก็เลอะเทอะเหม็นไปทั้งตัว แล้วตกใจตัวสั่นไปหมด แล้วยังมีอีกข่าว เป็นคุณลุงที่เดินผ่านฝาท่อริมถนน เขาเดินเหยียบฝาท่อโดยไม่ได้คิดอะไร แต่พอดีฝาท่อนั้นชำรุด ก็เลยตกลงไปทั้งตัว ท่อนั้นเป็นท่อแห้ง ทำให้ตกลงไปค่อนข้างแรง บาดเจ็บและขาหัก ต้องไปที่โรงพยาบาลด่วน โอ้โห น่ากลัวจังเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะ แม่ถึงเตือนน้องเป็ดอยู่บ่อยๆ ว่าเวลาเดินเราต้องมองทางให้ดี แล้วก็พยายามหลบเลี่ยงพวกตะแกรง ฝาท่อหรือท่อระบายน้ำตามทางเดิน เพราะบางครั้งเวลามันชำรุดแล้วเรามองไม่เห็น เราเดินไปก็จะตกท่อบาดเจ็บเอาได้ ถ้าเป็นท่อแห้งๆ ไม่มีน้ำก็อาจจะขาหักแขนหักได้ แต่ถึงข้างล่างจะมีน้ำ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำเสียที่สกปรก โดนเข้าอาจจะทำให้เกิดผื่นแพ้คันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้พยายามเดินเลี่ยงฝาท่อไว้ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม และถึงแม้ว่าท่อจะมีฝาปิดก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งฝาท่อก็เป็นวัสดุที่ไม่แข็งแรงที่ปิดไว้ชั่วคราวเพื่อรอการซ่อมแซม น้องเป็ดคงไม่อยากตกท่อให้เจ็บตัวอีกใช่ไหมจ๊ะ น้องเป็ดเข็ดแล้วค่ะคุณแม่ จะพยายามเดินเลี่ยงพวกฝาท่อ ตะแกรงอะไรพวกนี้ให้หมดเลย ถ้าน้องเป็ดเชื่อฟังแม่แต่แรก วันนี้ก็คงไม่เจ็บตัวหรอกนะ จำไว้เป็นบทเรียนนะจ๊ะ ใช่ค่ะ น้องเป็ดรับคำเสียงอ่อย มองพลาสเตอร์ที่ขาอย่างเหม่อลอย กว่าแผลที่ขาจะหาย น้องเป็ดก็ต้องทนแสบตอนอาบน้ำไปสองสามวัน จะวิ่งเล่นก็ไม่สะดวก แย่มากๆเลย เวลาเพื่อนๆออกไปข้างนอกบ้าน ต้องระวังมองทางมองเท้าให้ดีนะคะ โดยเฉพาะพวกฝาท่อ ท่อระบายน้ำ และตะแกรงระบายน้ำ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้โดยที่เราไม่รู้ตัว เรามักจะได้ยินข่าวคนตกท่อบ่อยๆ เพราะฉะนั้นหากเดินเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไว้เป็นดีที่สุดนะคะ
น้องเป็ดอินดี้มาแล้วจ้า น้องเป็ดอินดี้แสนซน อินดี้ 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 หนูชื่อน้องเป็ด อินดี้ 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 น้องเป็ดอินดี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเป็ด หนูผูกผมแกละผูกทั้งสองข้าง หนูชอบวิ่งเล่น เวลาว่างๆ ทั้งวิ่งทั้งเต้นร้องเพลงเพลินใจ หนูตากลมโต แต่งตัวน่ารัก หัวเราะคึกคัก เป็นเด็กร่าเริง หนูอารมณ์ดีชอบมีเพื่อนเยอะ เพื่อนๆชอบไหมมารู้จักกัน อินดี้ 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 หนูชื่อน้องเป็ด อินดี้ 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 น้องเป็ดอินดี้ หนูซนไปนิด หนูดื้อไปหน่อย แต่ดื้อน้อยน้อยตามวัยของหนู หนูไปโรงเรียน ตั้งใจอ่านเขียน ขยันหมั่นเพียร เราเรียนทุกวัน เวลาพักผ่อน ชอบอ่านหนังสือ อ่านแล้วเพลิดเพลิน แต่ต้นจนจบ ชอบอ่านนิทาน นิทานอีสป สนุกได้ประโยชน์หนูอ่านทุกวัน อินดี้ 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 หนูชื่อน้ น้องเป็ดอินดี้อินดี้อินดี้น้องเป็ดอินดี้
กดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องเป็ดอินดี้ผลิตผลงานใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ